เอ่อในเรื่องของการ transfer เนาะก็คืออย่างที่เราบอกว่า advisor เนี่ยช่วย evaluate เรื่องพวกนี้ให้เราได้หมดเลย เพราะว่าถ้าเขาไม่มีข้อมูลอยู่แล้ว เขาเป็นคนที่จะสามารถหาข้อมูลได้ไวแล้วก็ accurate กว่าเรา ว่าต้องใช้อะไรบ้างในการสมัครต้องมีเอกสารอะไรบ้างแล้วเกรดเอ่อเรา จี พี เอ ของเราหรือว่าโปรไฟล์ในการทำกิจกรรมของเราเนี่ยมัน match กับ school ไหนมากที่สุดเอ่อในบางกรณีนะเขาสามารถช่วย evaluate ให้ได้เหมือนกันว่าโอเค chances ในการที่เราจะได้เข้าเรียนเนี่ยมันมีมากแค่ไหนเอ่อแต่เขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดสินใจให้เรา เพราะฉะนั้นมันเป็นทรัพยากร resource service ที่ค่อนข้างดีเลย แล้วก็เหมาะกับ เอ่อนักเรียนทุกคนที่ต้องการจะ transfer ไปต่อเนี่ยต้องไปปรึกษา advisor เป็นสิ่งที่ดีมาก อ่า คราวนี้เนี่ยพี่อยากจะพูดถึงนิดนึงว่าแล้วทำไมเราถึงเลือกเป็น Maryland คะเพราะว่าเราบอกว่าเราไม่ได้มี Dream School เนาะทำไมมัน เอ่อเราตัดสินใจไปที่นี่
ก็อันดับแรกเลยก็เพราะว่า ranking ของโรงเรียนจากที่สมัครทั้งหมดที่ว่าดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ทีนี้ด้วยความที่อยู่ซีแอตเทิลมาแล้วสองปี คุณพ่อบอกว่าแบบเออก็อาจจะเป็นโอกาสที่ดีที่ ได้ไปลองอยู่ที่ state อื่นบ้างได้ได้เจอผู้คนใหม่ๆ แล้วก็ได้ um, expand network ที่เรามีอยู่นอกนอกเหนือจากในรัฐนั้น ซึ่งก็คิดว่าเป็น อะไรที่จริงนะคะ เพราะว่า อยู่ในอเมริกา แต่ว่าอยู่คนละรัฐกัน เหมือนอยู่คนละประเทศ <laughs> ใช่อะเหมือนอยู่คนละที่จริงๆค่ะ อันนี้ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องที่เขาพูดกันตลกตลกแต่ว่าเป็นเรื่องจริงๆ อาจจะไม่ได้ culture shock รุนแรงถึงขั้นว่าแบบเหมือน แบบนะแบบ โซนเอเชียโซนยุโรปแต่ว่า แต่ละที่จะมีบางอย่างต่างๆกันไป ซึ่งคิดว่าเป็นอะไรที่ท้าทายกับการใช้ชีวิต <laughs> ก็ก็เป็นอะไรที่ดีค่ะ แล้วก็ทีนี้เผอิญว่ามี คนรู้จักอยู่แถวๆนี้พอดี เขาก็เลยช่วยเราได้เยอะว่าแบบเผื่อเรามีปัญหาเรื่องนู้นเรื่องนี้ก็ยังสามารถ reach out ไปหาเขาได้ว่า อ๋อ I need help with this and that, would you mind helping me? ก็เลยเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่คิดว่าดีค่ะ แล้วก็ อืมโรงเรียน location ของโรงเรียนด้วยค่ะ อืมมันไม่ได้อยู่ในใจกลางเมือง แต่ว่าไม่ได้อยู่นอกแบบบ้านนอกไปเลย สมมติอย่างเราอืม กำตอนนั้นตัดสินใจ ว่าแบบจะไป Purdue ดีหรือเปล่าแต่ว่าดูจาก location โรงเรียนแล้วก็คิดว่าไม่ไม่ไปดีกว่า <laughs> เพราะว่า Purdue เป็นโรงเรียนที่อยู่ในกลางแบบ อยู่ อยู่นอกเมืองมากๆแบบเป็นเมืองเล็กๆของตัวเองไปเลยทีนี้ด้วยความที่แบบโตมาอยู่ในไทยเนาะแบบ ก็มีทุกอย่าง access มีมอมีร้านมีนู่นมีนี่นั่นก็คิดว่าแบบ เออไม่อยากอยู่ในที่ที่แบบ เมืองใหญ่ๆที่ใกล้สุดก็คือต้องนั่งรถไปชั่วโมงสองชั่วโมงก็แบบก็ไม่ไหว อยู่ที่นี่ใกล้ดีซีค่ะก็นั่งรถไฟไปก็อาจจะแค่แบบ ชั่วโมงหนึ่งหรือว่าขับรถไปก็ครึ่งชั่วโมงซึ่งก็ไม่ไม่ถือว่าแย่แล้วก็บริเวณนี้ก็ ถือว่าดีค่ะ เป็นโรงเป็นเป็นบริเวณที่น่ารักอากาศเหมือนไทยมากค่ะแบบฝนตกแบบ แล้วก็ร้อนๆนิดนึงแต่ว่ามีหน้าหนาว <laughs> ก็เป็นตัวเลือกที่ อยากมาค่ะ
แต่ก็เป็นเป็นเรื่องปกติเนาะแบบอย่างอย่างอ่า เอ่อ มหาวิทยาลัยหลายๆที่ในอเมริกาเนี่ยจะเป็น college town ของตัวเอง ซึ่ง
อืม
เอ่อมันมันเป็น town แหละแต่ว่ามันอาจจะมีแค่แบบ ร้านอาหาร เล็กๆน้อยๆตามรายทางอย่างเงี้ยแล้วก็ทางเข้าก็อาจจะแบบ เป็นป่าแล้วก็ถนนหนึ่งสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกิดขึ้นมันมันเกิดขึ้นบ่อยมากเนาะแล้วก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ปกติมากของมหาวิทยาลัยใหญ่
<laughs>
ของที่อเมริกาประเทศมันก็ใหญ่เนาะใน state หนึ่งมันก็ใหญ่เพราะฉะนั้น เอ่อ area อย่างเช่นตอนที่เราอยู่ที่เอ็ดมอนด์อย่างเงี้ยเนาะ หรือจะเป็นเอ่อที่เราพูดถึง University of Washington Seattle เองก็ตามอันนั้นถือว่าในเมืองมากๆแล้วเอ่อมี
ถือว่าดีมากค่ะ location แบบดีสุด
มีมี access เข้าแบบปึ้งเข้าถึง Seattle เลย
ชัดเจนมาก
ใช่ถือว่าเป็น loca อันนั้นอะถือว่าเป็น location ที่เอ่อ unique เนาะสำหรับเทียบกับเทียบกับอ่า สถาบัน
อืม
ส่วนใหญ่ของที่อเมริกาเพราะฉะนั้นพี่เข้าใจเอ่อในเหตุผลของเราเลย อืม แล้วแล้วข้อดีข้อเสียล่ะคะในการแบบ ในการโยกย้าย state อะไรอย่างเงี้ยคือเราเราพูดถึงข้อดีไปแล้วแหละนะว่าทำไมเราถึงตัดสินใจแต่ว่าอยากรู้ว่ามันเอ่อแล้วเรามี struggle อะไรบ้างไหมในการต้องเอ่อ make new friends หรือว่าการต้องย้ายแบบมันก็ across the country เหมือนกันอะเรามีประสบการณ์ยังไงบ้างคะกับการย้ายในตอนนั้น
ก็ อืมถ้าเรื่องด้วยเรื่องโรงเรียนก่อนเนาะ อืมเครดิตอาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่า เขาไม่ได้มี database ว่าแบบเออจาก Edmonds College อืมวิชานี้วิชานี้มัน equivalent หรือว่าเท่ากับวิชาไหนที่เขามี provide ที่มหาลัย เป็นขั้นตอนที่ back and forth นิดนึงก็คือต้องต้องส่งว่าต้องส่ง syllabus ไปว่าแบบเออเราเรียนอันนี้มานะ อยู่ช่วย evaluate ให้เราหน่อยว่าแบบมันเราสามารถใช้เครดิตได้ไหม มีปัญหาอยู่ วิชาหนึ่งค่ะที่เขา ไม่ไม่มีวิชาเอ่อเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ equivalent กับวิชาไหนเลยที่นี่ทำให้เครดิตเราหายไปบางส่วน เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งค่ะ แต่ว่า อืม ข้อเสียอีกอย่างก็คือมันจริงๆ make new friends มันก็นะทุกที่ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในรัฐวอชิงตันแต่เราย้ายโรงเรียน อาจจะมีconnection เก่าๆเหลือบ้าง อย่างเช่นแบบเด็กที่ไปเรียน Edmonds ด้วยกันแล้วเข้า ยู ดับ หรือว่าอยู่ในละแวกเดียวกัน make new friends เป็นเรื่องที่ต้องเจอกับถามว่ายากไหม คิดว่าขึ้นอยู่กับคนแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะต้อง um, put a lot of effort in it แบบว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเพื่อนแล้วก็แบบ เอ๊ะเจอกันอย่างนี้อย่างนี้แต่ว่าก็นะเราต้องแบบอืมเอาตัวเองออกไปอยู่ในจุดจุดนั้นเพื่อที่เราจะทำให้เราหาเพื่อนได้อ่ากิจกรรมมีเยอะค่ะ ที่จะทำให้เราหาเพื่อนได้ มีคลับ มี frat มีอีเวนต์ต่างๆ ที่ทำให้ทำให้เราได้รู้จักเด็กนักเรียนต่างชาติ หรือ even um, American student อืมข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเนื่องจากเราเนาะเราอยู่ host แล้วเราย้ายมาอยู่ที่นี่เราอยู่คนเดียว ก็รู้สึกว่าลำบาก <laughs> ลำบากในระดับหนึ่งสำหรับคนที่เคยอยู่ host มาก่อน แล้วแบบอ๋อเขาทำให้อย่างน้อยอะสักเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เขาทำให้เราหมด อย่างที่เราต้องทำตอนที่อยู่ host ก็มีแค่แบบดูแลตัวเองเอ่อดูแลความสะอาดในห้องซักผ้าเอยหรือว่า you know แบบ just not too much แต่ว่าพอตอนนี้ย้ายมาอยู่คนเดียว ทุกอย่างต้องทำเองหมดเลยตั้งแต่ grocery ทำกับข้าว สมมติบางวันไหนแบบเรียนคลาสเย็นกลับบ้านมาสักหกโมงทุ่มหนึ่งแล้วก็ต้องหาข้าวกินเองอีก หรือว่าถ้าป่วยก็ต้องต้องอาจจะต้องแบบไปซื้อยาเอง หรือว่าต้องดูแลตัวเองมากขึ้น แล้วก็อืมอาจจะเป็นด้วยความที่เราไม่เคยอยู่คนเดียวมาก่อน เราไม่เคยอืมใช้ชีวิตคนเดียว ก็เป็นอะไรอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันแบบเอ้ยมันเยอะจริงๆนะว่าแบบนอกจากดูแลตัวเองแล้วแบบอะไรหยุมหยิมเล็กน้อยที่เราต้องการหรือว่าอยากได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เป็น adaptation ที่คิดว่าทำให้เรารู้สึกอ่าไม่ใช่ sad แต่ว่าแบบอารมณ์เหมือนอืมจะใช้คำว่าอะไรดีอ่ะมันแบบมันมันช็อกอะแบบ adult แบบ adulthood แบบมันเอ้ยจริงๆมันไม่ได้มันมันแอบยากนะว่าแบบแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าแบบการอยู่คนเดียวเป็นยังไงการใช้ชีวิตจริงๆแล้วเป็นยังไงที่แบบเราไม่ได้พึ่งพาคุณพ่อคุณแม่ขนาดนั้น เป็นเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เติบโตค่ะ ซึ่งก็เป็นข้อดีและข้อเสียในเวลาเดียวกัน <laughs> สำหรับใครที่กลัวว่าแบบเอ้ยอยู่คนเดียวแบบกลัวเกินไปอะไรยังไงจริง คิดว่าวันหนึ่งเดี๋ยวมันก็มาถึง <laughs> ว่าที่เราอาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียว อาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวแบบอาจจะอยู่กับเพื่อน แต่ว่าแบบไม่มีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครมาช่วยเราได้แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงแบบทุกๆวัน ใครที่ยังกลัวอยู่คุณแม่ยังคุณพ่อคุณแม่ยังกลัวอยู่ ก็แนะนำว่าให้อยู่กับ host ตอนถ้าจะไปเอ็ดมอนด์ใครที่คิดว่าแบบเอ้ยเราทำได้แบบเราอยากอยู่คนเดียวเราเนาะแบบเราเรารู้สึกว่าเราโตแล้วก็ไปเลยค่ะ อยู่หอคิดว่าเป็นทุกอย่างเป็นประสบการณ์ที่ดีหมดไม่ว่าจะเลือกแบบอย่างไหนมันไม่มีผิดไม่มีถูกมันอยู่ที่ว่าเราตัวเราชอบอะไรยังไง ทุกอย่างเป็นประสบการณ์หมดค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแบบ another stage of life เนาะก็ถึงถึงเวลาที่เราจะต้องค่อยๆปรับตัวอ่าเข้าถึง adulthood แล้วแหละ แต่ว่าพี่เชื่อว่าเราปรับตัวได้แน่นอนไม่มีปัญหา แต่ว่า
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเนาะมันก็มันก็ต้องมีช็อกกันบ้าง ก็ต้องมี homesick กันบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งในประสบการณ์อ่าส่วนหนึ่งในการโตขึ้นอ่าคราวนี้คำถามสุดท้ายแล้วค่ะ เรามีคำแนะนำสำหรับคนที่ดูอยู่ที่สนใจจะไปเรียนต่ออเมริกาไหมคะ
ก็สำหรับใครที่สนใจก็แนะนำว่าให้หาข้อมูลให้ตัวเองในระดับหนึ่งว่าแบบเอยเราเราสนใจแบบนี้จริงๆไหมเราคิดว่าเราอยากไปจริงๆไหมถ้าตัดสินใจได้แล้วก็อืมคิดว่าอยากให้ลองดูค่ะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่เปิดเปิดโลกเปิดประสบการณ์เพราะว่าเนาะมันเป็นต่างประเทศด้วยทำให้เราได้เห็นมุมมองของหลายๆคนทำให้เราได้ใช้ชีวิตในหลายๆแบบ มันเป็นอ่าอะไรที่มากกว่าเงินทอง มันเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราแบบเป็นตัวเราในวันข้างหน้าหรือวันนี้อืมแล้วก็สำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยภาษาอังกฤษเราแบบไม่ดีเราพูดไม่เก่งหรือว่าอะไรอย่างนี้มันไม่ต้องกลัวค่ะเพราะว่ามีเด็กหลายๆคนที่ภาษาอังกฤษไม่ได้เก่งเหมือนกันเขาอาจจะไม่ได้เริ่มจากศูนย์อาจจะมีพื้นฐานนิดหน่อยแต่ว่าทางวิทยาลัยก็มีตัวช่วยให้ค่ะ เป็นการเอ่อฝึกภาษาไปในตัวสำหรับใครที่อาจจะไม่มั่นใจอาจจะรู้แบบเนาะที่ไทยอาจจะเรียนมาเยอะแต่ว่าไม่เคยได้พูดไม่เคยได้ฝึกจริงๆว่า conversational เป็นยังไงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็ใครที่สนใจเนาะอยากเรียนเร็วแบบเราอยากแบบอยากประหยัดเงินด้วยอยากเรียนจบเร็วๆก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คิดว่าดี แล้วก็อย่าอืมกลัวก่อนที่จะได้ลองให้ให้อยากให้ได้ลองทุกไม่ใช่ทุกอย่างแต่ก็อยากให้ได้ลองเนาะแบบหลายๆอย่างที่มีโอกาสเข้ามาอยากให้ลองทำงานหรือว่าแบบลองเอ่อเป็น volunteer หรือว่าอะไรก็ตามที่เราสามารถทำได้นะจุดๆตอนที่เราเรียนอยู่เป็นผลที่ดีต่อเราแล้วก็ในอนาคตค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องกิฟมากนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราเนาะก็ถ้าใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Edmonds College เองก็ตาม หรือว่าวิทยาลัยอื่นๆอ่าหลักสูตร High School Completion หลักสูตรสองบวกสองนะคะ ก็สามารถอ่านข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยในเว็บไซต์ของเราเนาะ ก้อปันกัน ดอท คอม หรือถ้าใครสนใจจะสมัครเข้าเรียนก็แอดไลน์มาได้ค่ะ ไลน์ Official at ก้อปันกันเนาะก็วันนี้ขอบคุณน้องกิฟมากๆนะคะ ที่มาพูดคุยกัน แล้วก็ขอให้ um, the rest of your year is uh, your college years is filled with a lot of fun and not too much stress. <laughs>
<laughs> Thank you.
All right.
ค่ะ
Thank you.